กลับมาอยู่กับครอบครัวของโมนิก้าและเจสสิก้ากับบ้าน4ฤดูที่ผมเพิ่งสร้างเสร็จไปครับกับ speed build วันนี้เราก็จะมาเล่นครอบครัวนี้กันต่อครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าเล่นครอบครัวนี้ได้ไม่นานเลยไงก็เลยว่าจะกลับมาเล่นเขาต่อตอนนี้ต้นเงินผมใกล้จะโตเต็มที่แล้ว มีแค่8ต้นนะตอนแรกนึกว่ามี10ต้นกำสุด ดูผิดอย่างเซ็งเลยตอนนี้ฤดู season ก็จะเป็นหน้า autumn ครับดู ต้นไม้ก็จะสีเหลืองๆผมชอบฤดูนี้สุดแล้ว หนูริบ้าโทรมายังไม่ไปนะริบ้านะ ขอพาทัวร์บ้านแป๊บนึงนะเธอทางนี้นี่ครับสีเหลืองๆเต็มไปหมดเลย ผมว่าฤดูเนี้ยผมชอบสุดแล้วไงมันจะเป็นแบบต้นไม้สีเหลืองๆเยอะๆอะไรเงี้ยดูดิ ก็จะตกตามไหล่ทางครับตามถนนหนทางแล้วแถบละแวกบ้านนี้เราก็จะอยู่ใกล้ๆกับแมรี่โรส อันนี้ผมย้ายมาบ้านใหม่แล้วเพราะว่าโมนิก้า part ที่แล้วอ่ะเราอยู่บ้านหลังเก่าอยู่ครับนี่ก็จะเป็นบ้านแมรี่โรสแล้วก็หนูอีก2คนก็อยู่บ้านหลังนี้ หลังนี้ไม่รู้มีคนอยู่เปล่าจำไม่ได้อ่ะแล้วก็บ้านของหนูสายไหมครับนี่ อยู่คนเดียวยังไม่ได้เพิ่มรับเลี้ยงเด็กไปไงแล้วก็ไปรับเลี้ยงเพิ่มเติม แล้วก็ตรงนี้ยังไม่มีคนอยู่ หลังนี้น่าเอาคนมาอยู่มากเลยอาจจะเป็นดีเจครับแต่ผมดูก่อนนะ ก็รอดูไลฟ์ใน Facebook ได้ครับอาจจะไปเพิ่มคนเขาเพราะว่าคนรู้สึกว่าจะน้อยไป วันนี้เหมือนสองสาวเขาต้องการจะพักผ่อนผมก็เลยอยากให้เขาไปเที่ยวครับไปดูวันที่เขาต้องทำงานก่อน คือทำยาวเลยไง แล้วก็จะว่าพาสองคนนี้ไปเที่ยวสักหน่อยหยุดสักวันหนึ่งเนาะผมว่าไปเที่ยวป่ากันดีกว่าน่าจะสุดยอด แล้วก็เอา the gang ไปครับน่าจะเป็นพวก The Nap เพราะว่า The Nap เนี่ยผมมีคนครบแล้วแล้วก็จะไปพารู้จักกับทุกคนด้วย ไป Take Vacation Day สักวันหนึ่ง ไซโยริก่อนเลยครับคนแรกแล้วก็น้องสาวเจสสิก้า รูบี้สเตฟานี่เราไม่ได้เจอนานแล้วนะแล้วก็ซูซาน อาโรล่าไม่ได้เป็นเพื่อนกันน่าจะโดนลบความทรงจำครับจูเลียก็ไม่ได้เป็นเพื่อน6คน มันขาดอยู่คนหนึ่งครับไม่ได้อะ งั้นก็ไปแค่นี้แหละ รู้จักแค่นี้ด้วยอย่างเซ็งจัดไป โมโหเพราะอยากพักร้อนครับเราต้องไปพักร้อนกันมั่งไง หาวันพักผ่อนมั่ง แล้วก็ไปที่นี่ครับเราจะไม่ไป Jungle Adventure ในตอนนี้นะเพราะว่าออโรร่าเขาไม่ได้มาไง พักแบบบ้านหรูๆไปเลยไหมหลังเนี้ยจะใหญ่กว่าครับ มี4ห้องนอนแล้วก็3ห้องน้ำ ค่าเช่าก็ประมาณ893ต่อวัน อันนี้มันจะเล็กกว่าไงอันนี้2ห้องนอนเอง แต่ผมว่าวิวอันนี้สวยกว่านะเพราะเราจะเห็นฝั่งนู้นครับ มันจะไม่มีบ้านบังถ้าเราอยู่ฝั่งนี้บ้านจะบังเห็นแต่ป่า ก็ได้อยู่เป็นไรเอาเนี้ยแหละมาเที่ยวทั้งทีก็เอาแบบให้สุดไปเลยจัดไป มาแล้วโหฝนตกไปเลยนะ อย่างเซ็งอ่ะ เราก็จะได้พักบ้านหลังใหญ่เลยครับ ผมเคยพามาแล้วนะใน Facebook Live อ่ะ พาเข้ามาเที่ยว ผมว่าที่เนี่ยนะดูดีสุดไง มันจะมีแคมป์ไฟตรงนี้ด้วย แล้วดูบรรยากาศดิ สีโคตรสวยโคตรชอบเลยสีเหลืองๆเงี้ย มีต้นไม้ ฤดูนี้เราสามารถกวาดต้นไม้พวกนี้ได้ครับ ที่มันตกตามพื้นน่ะ แล้วก็จะเก็บไปแล้วก็เอาไปทิ้ง หรือจะเล่นก็ได้ เราจะเห็นว่าคนเล่นรอบๆบริเวณอยู่ด้วยนะ แต่ที่นี่ไม่น่าจะมีหรือเปล่า โอ้โหบรรยากาศอย่างสวยอะ ฝนกำลังตก ฝนข้างนอกก็ตกอย่างแจ่มเลย เราไปหาซื้อของกันก่อนดีกว่าครับ เอาเจสสิก้าไป เพิ่งให้สองคนนี้เขาเป็นเหมือนกับ host นะ host ในการจัดเพื่อนพาเพื่อนมาเที่ยวอะไรเงี้ย ทุกทีก็จะเป็นหนูสายไหมครับ หรือไม่ก็จูเลีย อาโรล่า เป็นหัวหน้ากลุ่ม นี่รูบี้ครับ หนุ่มแมน หนุ่มแมน นาย ว่าไง เฮ้ นี่ไงเขาไอ้นี่กันอยู่นะ เขาเป็นคู่กันไง มีแอบมาจุ๊บกันด้วยถ่าใครเรียกวะเนี่ย ดู สเตฟานี่ สเตฟานี่ก็มีเพื่อนอยู่คนหนึ่ง แต่ยังไม่ได้เป็นเพื่อนกันครับ แล้วก็หนูสายไหม
Uh-huh.
คุยกับไวโอเลต
Yip.
น่าจะกอดกันหรือเปล่า
Sharky. Chudge.
หนูชอบกอด ไม่กอดอะยืนค้าง เอาซื้อ supply กันก่อน supply มันจะมีเตียงให้เราครับ ในกรณีที่บ้านหลังนั้นอะมันเตียงน้อยไปแล้วก็เพิ่มเข้าไปได้ แล้วก็มีเต็นท์ครับ นี่ผมจะซื้อเต็นท์ไว้สักอันหนึ่งเอาไว้วางข้างหน้าได้ cooler ก็เอาไว้ เผื่อว่าตู้เย็นอะมันใช้งานไม่ทัน ผมก็เลยเอาไว้อันหนึ่งนะ cooler แล้วก็ไฟไว้ข้างนอก แค่นี้ก็น่าจะสวยแล้วเนาะ เอาเก้าอี้ไว้สัก 2-3 ตัว นี่ไง หนูชอบกอด หนูชอบกอด
Uh-huh. Uh-huh.
เราก็จะสามารถกางเต็นท์ได้ครับ นี่ แต่มันต้องอยู่ในบริเวณบ้านนะ อันนี้ผมไม่ได้ใช้ BB Move Object ครับ มันก็เลยไม่สามารถทำอะไรได้ไง แต่เขาจะสามารถใช้เต็นท์ได้ เราไม่สามารถที่จะสร้างบ้านได้ครับ หรือปรับปรุงพื้นที่ได้ อันนี้เซ็งมาก ถ้าเราสามารถปรับปรุงพื้นที่ได้ ผมก็จะไปวางข้างนอกไกลๆได้ ไปเที่ยวบนเขาอะไรอย่างเงี้ย ดู หนูสายไหม นอนตรงนั้นเลยเหรอ เดี๋ยวเราลงไฟให้พวกเธอนะ ยุงมันจะได้ไม่มาวุ่นวายกับเราครับ แล้วก็เก้าอี้ไว้นั่งทางนี้ เสียดายมันไม่สามารถไอ้นี่ได้ไง ก็เลยต้องวางอย่างนี้ครับ พอและ2ตัว ซื้อซะเยอะ เล่าเรื่องผีกันดีกว่า ไหนๆก็กลางคืนแล้ว บรรยากาศดีดีมากเลย ไอ้พวกนี้ก็จะเป็นเหมือนกับ NPC ของ mod ครับ mod Road to Fame อ่ะ มันเสียตรงนี้แหละ ที่ผมต้องไล่พวกนี้ไปไง เพราะเวลาผมจะถ่าย screenshot อะไรอย่างเงี้ย มันจะไม่สวย มันจะมีไอ้พวกนี้วิ่งต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กมา นี่เรื่องเลย อ่ะ ต้องไล่ไปให้หมด
Lumbeck.
หรือไม่เราก็ต้องไปปรับพื้นที่ให้ไม่มีพวกแฟนอ่ะเข้ามา
Ah. Bay.
มันก็จะไม่มีไอ้พวกนี้เดินเข้ามายุ่งวุ่นวายกับเราครับ ไล่ไปให้หมด ไอ้คนที่ไม่เกี่ยวข้อง เนี่ยมันก็จะวิ่งต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กมาอย่างเงี้ยแหละ เราก็ต้องคอยไล่มัน
Dub my blurf.
เราและ
Froze. Ooh,
ฮะ
Just as soon. Uh-huh.
มาแล้วน่ะ เวลาเราเล่าเรื่องผีปุ๊บ ผีก็จะมา อยู่ไหนไม่รู้เนี่ย ได้ยินเสียงวู้วู้อยู่นะ น่าจะอยู่ใกล้ๆบ้านเราเนี่ยแหละครับ นี่ไง เจสสิก้ายังมาไม่ถึงเลย เขาง่วงอ่ะ เพิ่งเลิกจากงานมาครับ ก็เลยแบบง่วงๆหน่อยๆ อ่ะไปนอน แนปเล่นๆ แล้วก็ให้โมนิก้าเข้าห้องน้ำ อาบน้ำนิดหน่อย เบื่อเหรอ อ๋อเขาเป็นพวกติดบ้าน homesick ครับ คือไม่ค่อยอยากจะออกมาข้างนอกเท่าไหร่ไง เป็นพวกติดบ้านอะไรอย่างงี้ นิสัยคล้ายๆกันหมดอะ นี่หนูไซโยริทำอะไรอยู่อะฮะไซโยริหนู ดู ผิงไฟอยู่
Aw.
แล้วมันใช่ไหมเนี่ย autumn ไอ้นี่หิมะตกเนี่ย ใช่เรื่องไหมเนี่ย คนละเรื่องกันเลย อีก5วันเราก็จะเป็นหน้าฤดู winter แล้วครับ จะเข้าสู่หน้าหนาว มันจะทันไลฟ์ใน Facebook เราพอดีอะสุดยอด เพราะหน้าหนาวผมเป็นหน้าที่ไม่ค่อยได้เล่นบ่อยเท่าไหร่ มันมีแต่สีขาวโพลนไง ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ครับ หน้าหนาวอะ แต่ถ้าไปบ้านของโมนิก้าน่าจะแจ่มเลยเนาะ เราจะเที่ยวได้แบบเพลินโคตร เขาไปไหนแล้วล่ะ เจสสิก้าผมนอนอยู่ โมนิก้าอาบน้ำ เดี๋ยวเขาก็หายไปเองอะ
Zomba Shimba.
2 ชั่วโมง เอ้า ใครหลับนะไซโยริหลับ เขานอนด้วยกันไม่ได้อะ ไม่เป็นเพื่อนกันสนิทสนม ตอนนี้เหลือเซฟานี่คนเดียวครับ
Oh.
ที่ยังอยู่ คุยกับเซฟานี่หน่อย
Okay.
คนอื่นไปไหนกันหมดแล้ว ไอ้พวกนี้ไม่ใช่ ไอ้พวกนี้ NPC เอาออกไป น่าจะนอนกันหมดแล้วนะในเต็นท์น่ะ มันมีรูปแบบตัว Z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  ขึ้นนะ แล้วก็ไวโอเลตอยู่ในห้องน้ำเธอทำอะไร เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าตู่เช้าๆเราจะไปถ่ายรูปกัน
Holy. Cirque? Yermish.
เฮ้
My boo.
Darka!
ขนาดนั้นเธอ
Reba Froom.
Zador.
อ๋อโมนิก้าเขาเป็นไอ้นี่ด้วยนะขี้ขโมยอ่ะ
Bunzibi. Squamish Nabino.
Oh.
Sorry นะสเตฟานี่นะ
Orba.
Albara Rani.
Ah.
Frobin Sliboon, huh?
Do Roy the Meese. Huh?
ให้เจสสิก้าไปนอนไอ้นี่เลยดีกว่า เตียงต้องเยอะต้องแยะไปนอนเต็นท์กันด้วย สงสัยอยากแบบใกล้ชิดธรรมชาติอะไรอย่างงี้นอนเต็นท์กันหมดเลย
Plemfa
เฮ้ยไอ้นี่มันแฟนคลับแบบโรคจิตครับ
Amina Peru.
ที่มันฆ่าหนูสายไหมผมอะ ไปแล้ว เสียดายนะ จูเลียไม่มา ผมจะแก้แค้นให้หนูสายไหม อย่างเซ็งอะ ครั้งที่แล้วจำได้มันให้เค้กมาเราก็ตายเลยครับ เรากินอะ กรีดการ์ดอะไรกันเขานอนกันอยู่ ใช่เรื่องไหมเนี่ย ง่วงนอนกันหมดเลย หิมะก็ตกหน้านี้ ใบไม้กำลังสวยๆเลยเนี่ย โอ้โห อย่างเซ็ง หิมะดันตก เขาหายเบื่อแล้วอะหายเบื่อจากงานและ homesick อะ เรามาเล่นข้างในนี้ก็ได้ เอาพัง แล้วเซฟานี่นอนตรงนั้นนะ เขาชอบนอนกันตามธรรมชาติเนาะห้องนี้ หนูสายไหม หนูสายไหมไปไหนมาเนี่ย คราวนี้ถ้ามีใครตายผมก็ไม่มีปัญหาแล้วครับ ไม่ต้องห่วงแล้ว เพราะว่าจูเลียเขาสามารถชุบชีวิตได้ไง แป๊บๆ ไม่ต้องใช้อะไรเลย ใช้แค่เวทมนต์เล็กๆ น้อยๆ อย่างเจียมอะ พูดเลย นี่ไงหนูสายไหมอยู่ตรงนี้มา เจสสิก้า ไลท์ไฟหน่อย ผมไม่อยากให้โมนิก้าเขาเป็นคนจุดไฟ เพราะผมจำได้ว่าโมนิก้าจุดไฟปุ๊บไฟไหม้ ไฟลามไฟลุกกันเลยทีเดียว แล้วคราวนี้10เทพไม่มาสักคนเลยด้วย อาจจะตายกันได้นะเนี่ย ถ้าไฟไหม้อะ เอ้า ไวโอเลตเล่นกีตาร์วะ เวล10เวล10เล่นกีตาร์
Zarf Samzo, Quink,
ฮะ
Quink, Abba.
ยังใส่ชุดทำงานอยู่เลยเจสสิก้าผมอะ
Wambavoy Yambalala.
ดูเขาหน่อย
Soda, Moochie Peachy, Avery,
หลับกันหมดเลย
Arvini,
ตี 2อ่ะ ผมมาแบบ
Hayafa.
มืดไปหน่อย sorry แต่ outdoor retreat อ่ะ มันไม่ค่อยมีที่เที่ยวหรอก ถ้ามาอย่างมากก็มาเหมือนสะสมของอะครับ พวกปลาพิเศษที่ไม่มีที่อื่น หรือพวกแมลงที่เราต้องไล่เก็บตามที่ต่างๆเนี้ย ถ้าให้ออโรร่ามาเขาจะมาเก็บได้ไง แต่ถ้าเป็นแก๊งนี้ก็ไม่ต้องไปนั่งเก็บก็ได้ครับ ไม่ได้สายสะสมอยู่แล้ว มาเหมือนมาพักผ่อนเฉยๆ
Ha!
เวลาแบบเครียดจากงานอะไรอย่างนี้
Yanabi!
เฮ้ยกอดอีกแก หนูชอบกอด
Ah, Imbo Bange. <laughs>
เล่นด้วย เล่นไพ่เหรอ น่าจะชวนเพื่อนไปเล่นได้เนาะ ไวโอเลตดีกีตาร์ยามค่ำคืนตีสาม ถ้าฝนตกด้วยเนาะโอ้โหสุดยอดอะ บรรยากาศจะดีกว่านี้ครับ ตอนนี้ฝนมันไม่ตกไง หิมะเพิ่งจะหยุดไป
Clevite Gaunim. Grinoy Bars.
เขาจะเป็นดารากันนะส่วนใหญ่กลุ่มเนี้ย
Rinka Shalbo. Obani. Jessene.
จะอยู่กลุ่มเซเลบครับ
Kinniku Swarspa.
กลุ่มที่ไม่ใช่สีรุ้งอ่ะเป็นกลุ่มเล็กๆของไวโอเลตเขา ก็จะมีโมนิก้าเจสสิก้าสเตฟานี่อะไรเงี้ยไซโยริ ซูซานรูบี้ พวกนี้จะเป็นเหมือนกับเซเลบเป็นดาราทั้งนั้นเลย ล้วนๆล้วนๆ
Oh. Yeah.
Nibs. Niap.
เฮ้ ชนะบ้างไหมเนี่ยฮะ
Hmm.
เอา
Huh.
ไปดีกว่า ได้เวลานอน แก๊งน่าจะมานอนกันหมดแล้วแหละ นี่ไง นอนกันหมดเลย แต่เหมือนยังมีใครยังไม่นอนอ่ะเพราะว่าไฟไม่ดับ หรือผมไม่ได้ตั้งแล้ว อ๋อโอเค ไม่ได้ตั้งออนไลน์ว่านี่ไงสองคนกินข้าวกันอยู่ AI เขาจะไม่คุยกันเองนะอันนี้เสียดายเนาะ ถ้าเขาคุยกันเองมันจะทำให้บรรยากาศดีขึ้นเยอะ ดูสุสานเถอะ สุสานนี่น่าจะอึดอะแหละ เพราะว่าผมเพิ่มไอ้นั่นไปไงให้มันลดช้าลง อะไรพังอ๋อ เฮ้ยบรรยากาศตรงนี้โคตรดี ไซโยริตื่นแล้ว น่าจะไปเล่นในโยนห่วงอะไร โยนเกือกม้าเดี๋ยวผมไอ้นี่ก่อน โอเคอัพ
Fun!
เป็น town favorite
Amuki! Doba.
นี่ขนาดเขาไม่ได้เป็นดาราไม่ได้เป็นอะไรนะ ผมให้เขาเหมือนกับว่าทำงานในซิมสแกมอย่างเดียวครับเฮ้ยเช้าแล้วนี่ ไม่ได้ดูเลย อย่าบอกนะกอดกันอีกอะสองคนเนี้ยนั่นไง
Curva.
หนูสายไหม
Aw.
หนูชอบกอดอะหนูสายไหมอะเธอ กอดทุกคนเลย คนที่ไม่รู้จักเขาก็กอดเขา ใช่เรื่องไหมเนี่ย วิดีโอมันมีที่มาครับไอ้1วันของหนูสายไหมอะ คือเขาจงใจจะกอดคนอื่นเองนะผมก็เลยเอาตรงนั้นแหละ ทำเพลงซะเลยง่ายสุด ไม่ใช่ว่าผมบังคับให้เขากอดไงเอา วิดพื้นด้วยเดี๋ยวก็ไฟไหม้หัว เชดู ฟิตขนาดนั้นนี่เช้าเนี่ย6 โมงแล้วครับ นี่ไงพระอาทิตย์มันจะขึ้นทางนู้น มันต้องไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งถึงจะเห็นหรือไม่ก็ไปบนภูเขาสูงๆอ่ะ เสียดายที่เราไม่สามารถเอาเต็นท์เป็นกลางนอนข้างบนภูเขาได้เนาะ มันก็จะแจ่มกว่านี้เยอะ เจสสิก้า รับหน้าที่ทำอาหารเช้านี้ ชึบ ได้เรื่องไหมเนี่ยเจสสิก้า คนอื่นเขากินกันไปหมดแล้วนะ ไม่ทันแล้ว ไงสเตฟานี่ทำอาหาร เราทำให้แล้วเซฟานี่
Warba
คอ
Jessa.
แล้วเดี๋ยวเขาก็มากันเอง
Ah.
Buncha!
ให้เจสสิก้ามานั่งครับ ชอบยืนกินข้าวกันพวกเธอ
People.
ไม่นั่งให้มันเรียบร้อยด้วยนะ อ่ะฮะ เอาเงินคืนก่อนครับ ได้มา 2,500 นี่ไงเขาจะไม่คุยกันเลยป่ะ AI อ่ะ
Oh, Wasabez.
เสียดายเนาะ เราต้องเป็นคน เริ่มคุยอ่ะ เขาถึงจะคุยกัน แล้วที่เหลือไปไหนหมด ไวโอเลต หลับกันอยู่เหรอ นี่ไงหลับอยู่คนนึง ไวโอเลตอยู่นี่ หนูใส่ไหมไปไหนแล้ว น่าจะไปเดินเที่ยวไปวิ่งยามเช้าอย่างนี้
Oh. <laughs> Orvatani. Essenoi. Fla.
เอาละเอาละเอาละ
Mesplema. Gaunim. Clevite.
เฮ้
Rinia.
เอาพัง
Benaya!
เราต้องมาซ่อมเขาด้วยนะ
Bretino. Rufa.
ใครเรื่องไปเนี่ย
Bibidoy Abin.
ผมจะดูเขาคุยอะไรกัน
<laughs>
รูบี้เขามีลูกบุญธรรมแล้วด้วยนี่
Dom Sabuna, Arbs,
ผมก็ลืม ที่เราไปสร้างกัน
Aga Aga,
Zarpa! Veruda. <laughs>
หน้าซาโยรินี่ใสขึ้นเยอะเลยเนาะ
Kiniku.
หลังจะไปอยู่กับรูบี้อย่างนี้
Ah.
น่าจะมีความสุขขึ้นอะไรทำนองนั้นนะดูดิ
Uh-huh.
ซาโยริอาจจะผมยาวขึ้นครับ อาจจะจำไม่ได้นะ
Nilshaba.
Go me?
เอ้า
Sigluna Fiyun.
Oh, Sturma.
ฮะ
Snibara Wakanini.
นอนกันทั้งวัน แก๊งนี้
Lomina Exine.
น่าจะตั้งแก๊ง Sleep Sickness
Ah. Ah.
สายนอนนะ นี่ไง ไปไหนมาหนูสายไหมอะ โอ้โห ต้องนอนแล้วแหละ เตียงนอนมันไม่ใช่คลาสดีๆไง
Amudio Philogi.
ถ้าเตียงนอนคลาสดีหน่อยก็แป๊บๆก็น่าจะเต็ม
Vimbara Epidroy.
ใครร้องไห้เป็นไร
Zibora.
อ๋อ ฝึกการแสดงเหรอ
Revolfa. Olanolifis.
ก็นึกว่าเป็นอะไร
Kanerba Closif Brapubosa.
เอ้า เหมือนขี้อายกล้องด้วย เวลาจะมาดูก็ต้องชอบเดินหนีกัน ดูรูบี้ดิ
Huh. Mom.
ไม่น่าจะชนะซาโยริได้นะ โมนิก้าเนี่ย นี่ มี
Oh. Yosef!
ชนะด้วยเหรอ
Yasana.
ไม่น่าเชื่อ ก็ถือว่าผมมาพักผ่อนได้เต็มประสิทธิภาพอยู่นะ เพราะว่าโมนิก้ากับเจสสิก้าเขาทำงานไปด้วย ได้เรื่องอยู่ครับ แค่นี้ก็แบบมีความสุขแล้วมั้ง หลับอีกแล้วหลับทั้งวัน แก๊ง Sleep Sickness นี่ไงมันจะมีต้นไม้อย่างนี้ครับฤดูนี้อาทัม เราก็สามารถที่จะกวาดต้นไม้พวกนี้ได้ แต่ผมชอบแบบนี้มากกว่า ถ้าจะเห็นแบบนี้สวยๆต้องไปร้านของจูเลียครับ ร้านต้องคำสาปอะ ขายพวกเวทมนต์อะไรอย่างเงี้ยที่ผมเล่นไลฟ์ตลอด มันก็จะมีต้นนี้เยอะครับเพราะว่ามันมีต้นไม้ใหญ่ไง ที่มัน drop กิ่งออกมาบ่อยๆ เราก็ต้องกวาดบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้ว feel ร้านมันก็ได้ด้วยแหละ ดูหนูโมนิก้าเขาไปกวาด เฮ้เสียงซโยริใช่ไหมนะเมื่อกี้ นี่ไงแล้วก็ต้องกวาด มันก็จะเป็นอย่างนี้ เราก็สามารถจุดไฟเผาหรือทิ้งไปก็ได้หรือจะเล่นต่อก็ได้นะ เพราะว่าถ้าเราปล่อยไว้นานๆนะมันจะส่งกลิ่นเหม็นไง อย่างเซ็ง ผมจะไม่กวาดหรอกไม่รู้จะกวาดไปทำไมเดี๋ยวเขาก็มากวาดกันเองอะ ตรงนี้เกิดเหตุ
Bozba. Parsip Zimze Chorib.
Oh.
จะมีใครชนะ3คนละ
Pasab Esinoi Florib. Flazzle Vilpa. Ablimi?
ขนาดนั้น ดูไม่ได้ด้วยผมแอบดูไม่ได้ว่าใครได้เยอะสุด
Dwee. <laughs> Farobi Physique.
ฮะ
Fazoob.
มาอีกคน
Clevite
Chudge.
Banu Sublurp.
เอา
Gibarau.
<laughs> ดูหน้าโมนิก้าดิน่าสงสารเธอมาก
Amphora.
ครบทีมเอาไปแล้ว
Lombeck. Arno Oops.
แล้วไม่รู้เลยใครชนะบ้าง
Give a charb.
อันนี้ผมเดาไม่ถูกแล้ว ถ้าทาโยริไปอะเดาไม่ถูกเลย
Ah.
สายดนตรีสายอาร์ตเรายังขาดสายดีเจคนหนึ่งครับ เพราะถ้ามีดีเจด้วยนะโอ้โหสุดยอด ครบแก๊งแน่นอนอ่ะพูดเลย
Huh.
ต้องให้เงินกันด้วยเหรอ
Uh-huh.
ขนาดนั้น
Uh-huh.
ไวโอเลตเล่นอยู่คนเดียวนะ น่าสงสารเธอมากนี่ไงมาอีกแล้วใส่ดนตรี feel มันจะได้ตรงนี้แหละเราจะมีดนตรีล้อมรอบ ถ้าเรามีเพื่อนที่เล่นดนตรีเก่งๆอ่ะ
Uh-huh.
นี่ไง ให้เงินกันใหญ่แล้วพวกเธอ ดูก็พอมั้ง
Yalin?
Varobi Muma?
ประสานกันได้ไหมเนี่ยไม่น่าจะได้เนาะ
Abenor Stagler.
ต้องสี่ผีเสื้อมา ผมจำได้ว่าพาสี่ผีเสื้อมาเที่ยวโอ้โห
Jessene.
ดิ้นกันทุกวันน่ะ
Oh.
เล่นดนตรีกันตลอด
Gibbs. Kimba.
ถ้าอยู่ตรงนู้นบรรยากาศมันจะอีกแบบหนึ่ง อันนี้ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งครับ พักร้อนเสร็จเรียบร้อย
Songaroon.
จึ๊บ
Duda.
ฮะไข่ดูดาดูดาสเตฟานี่เขายังร้องเพลงไม่เก่งเหรอเมื่อกี้ได้ยินเสียง มันร้องเพลงไม่ค่อยได้เรื่องเลยอาจจะเล่นดนตรีเก่งแต่ร้องเพลงไม่เก่งก็ได้เนาะอย่างเซ็งอ่ะแล้วก็ไปฝึกเขาที่หลัง แล้วก็กลับมาที่บ้านสี่ฤดูเหมือนเดิมครับหลังจากอัปเกรดไปคลิปก็จะต่อเนื่องกันจากเมื่อวานเลย เพราะว่าถ้าดูคลิปเก่าเราจะเห็นแค่ส่วนนี้ของบ้านเท่านั้นนะ อันนี้ผมอัปเกรดบ้านเรียบร้อย จะมีวิงทั้งหมด2ฝั่งครับ แล้วก็ที่ให้อาหารสุนัขก็จะไปอยู่ข้างหลังแทน ชึบชึบนี่อยู่ทางนี้ ที่นอนเขาก็อยู่ทางนี้เลย มีเตาผิงให้เขาด้วย เผื่อหน้าหนาวที่ใกล้เข้ามาถึงแล้วครับ เขาจะได้นอนกันอุ่นๆนะสำหรับสุนัขเรา ผมอาจจะไปเพิ่ม ลูกบุญธรรมอีกสักคนหนึ่งครับสำหรับบ้านหลังนี้ เขาจะได้มีเพื่อนใกล้ๆกับเมรี่โรสเนี่ย นี่ก็จะเป็นบ้านเมรี่โรส เพราะจะมีเด็ก2คนที่บ้านหลังนี้นะ แต่เด็กผมว่าก็เริ่มเยอะแล้วครับ เพราะผมสร้างไว้ค่อนข้างเยอะ แต่ถ้ามีลูกบุญธรรมอีกคนจะน่าจะสนุกสนานกว่านี้ไง เพราะพื้นที่บ้านมันใหญ่ เราก็จะไปขยายเวลาไลฟ์ได้อะไรอย่างนี้ บ้านหลังใหญ่มาก เดินสนุกสนานเลยพวกเธอ เอาอะไรพวกนี้มันเข้ามาในบ้านได้ไงวะเนี่ย
Oh,
มันเป็นปาปารัสซี่อ่ะ ผมไม่ได้ล็อกบ้านไง
Khalifa.
มันก็เลยเข้ามาได้ อะไรมา5ลง500อะไรไม่ให้หรอก หรือไม่เราก็ต้องทำอย่างนี้ครับ ปรับอย่างนี้ เข้าไปที่หมวดสร้าง แล้วก็เอาปาปารัสซี่ no paparazzi allow ครับ กับ no fan allow มันจะเสียไป2ช่องฟรีๆเลยไหม เสียดายโคตร ก็จะไล่พวกนี้มันไปให้พ้นเนี่ย ไอ้ Road to Fame มันดีหมดทุกอย่างเลยครับ ยกเว้นไอ้ตรงนั้นแหละ เราก็ต้องคอยมาลบไอ้พวกนี้ทิ้งไปให้มันออกไปจากบ้านเรา ไม่งั้นน่ะ mod จะ perfect โคตร โอ้โห เราอยู่กับ2มุมของบ้านเลย โคตรแจ่มอะ โมนิก้าได้อีก 2,500 จัดไป คราวนี้ต้องดูอย่างนี้แล้วเนี่ย เพราะเขาทำงานแยกกันซะงั้น Achievement Monica Finish เขียนหนังสือเรียบร้อย เขียนไวมากนะ แสดงว่าอัดอั้นจากการเขียนมานาน แล้วก็สามารถขาย หนังสือ ต่อวันได้ สุดยอด การทัวร์ก็น่าจะเสร็จครับสำหรับบ้านหลังใหม่ของโมนิก้าและเจสสิก้า เพราะว่า part ที่แล้วเราไม่ได้พามาดูบ้านหลังใหม่เลย ยังอยู่บ้านหลังเก่าเลยใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ คราวนี้ก็จะมาบ้านหลังใหม่กันแล้วครับ แล้วผมก็จะเริ่มไลฟ์ใน Facebook สำหรับโมนิก้าเจสสิก้า ให้เขามีลูกบุญธรรมสักคนหนึ่ง มันก็จะได้ดูมีสีสันขึ้น แล้วก็มีเด็กเยอะขึ้นด้วยสำหรับสนามเด็กเล่น เพราะผมอาจจะไปสร้างสนามเด็กเล่นในอนาคตนะ สำหรับเด็กๆโดยเฉพาะเลย ตอนนี้ก็น่าจะเสร็จครับสำหรับครอบครัวใหม่กับการแนะนำบ้านสี่ฤดูของเขา กับการตกแต่งที่ยังไม่ค่อยสมบูรณ์
Oh.
เรื่องตกแต่งเดี๋ยวเราไปตกแต่งกันเพิ่มครับ ในไลฟ์เพราะว่าจะได้ feel บรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งการตกแต่งอ่ะ วันนี้ก็ไปแล้วครับ แล้วค่อยมาต่อกันครั้งหน้า โอ้โห ดู นาย โมนิก้าก็หลับเรียบร้อยครับ วันนี้ก็น่าจะเซ็ตสำหรับการพาทัวร์บ้านหลังใหม่กับครอบครัวรีนั่นเอง